มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากกินคอนะเว้ย
ดู action ของคันนะครับ นายผู้ใหญ่นายผู้นิก นายผู้นิกมันติดเสาด้วยนะนายผู้นิก
มาแล้วเว้ยหลุดมาแล้ว
มาแล้วบอก เออนายผู้นิกนายผู้นิก มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วไอ้หวายบิ๊กหวาย
อยู่พันสายนี่หว่า
มาแล้วครับมาแล้ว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  ตัวไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
เฮ้ยใหญ่นะนี่ ใหญ่นะนี่เท่าเกือบโอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่เปล่าเนี่ย เอามา
อาจารย์นี่เขาถ่ายรูปอยู่นี่
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เออ ให้ตังค์ให้เจ้าบาทนี่
เจ้าไอ้นั่นไปไหนวะ
เอื้อมอ่ะ โอ้ย เออน้าแม่เออน้าแม่
พี่เอาไอ้สวิงไอ้นั่นให้ผมหน่อยครับไอ้นั่นน่ะ ครับขอบคุณครับ ครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ บิ๊กหวาย ไม่ใส่มันบักคาเนี่ยวะ
ตัวนี้ตัวที่สองแต่ว่า
น่าจะ3 โลได้มั้ง น่าจะได้อยู่3 โล ขึ้นเลยขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยมันติดสองข้างกันนั่น มาแล้วครับขึ้นมาแล้วบิ๊กไว โอ้โห สวยๆเลยครับ เซียนเอ จากเสาชิงช้า ขอบคุณครับ ได้ป่ะนอนมันขึ้นตัวแดงแล้วก็แสดงว่าได้แล้ว
อ๋อ
ด้วยจรรยาบรรณไม่อาจให้เห็นหน้าได้
เหลอเหลอ เหลอ
<laughs>
เอายัง
เอาที่แล้วนะมันจะลุดอยู่แล้ว
โอ้พี่ดุกพี่ดุก
โอ้โหทั้งวันไม่เจอหน้านะพี่ดุกนะ
เรียบร้อยครับ
ตอดหลายทีละกุ้ง นู่นให้พี่บุญส่งเขานู่น เยี่ยมจุนเทียบประดุกครับผม
สมหน้าครับเยี่ยมจุนครับ วันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยกินอะไรวะน่ะ
กุ้ง
โอ้โหทั้งวันมึงเพิ่งจะกินนะมึงนะ นี่ครับ มาตกที่พระปกชิ่งครับ สะพานพุทธ
หน่อยโว้ย
เบ็ดล่วงน้ำดีที่กู้ขึ้นมาได้ครับ ไอ้หนุ่มสามล้อ ไอ้หนุ่มสามล้อครับ เอื้อมจุน พี่เอ ครับ ในทีมงานปกพิชชิ่งครับ นานๆจะได้มาตกที ดูนะครับ
ลึกไปขนาดนั้น หน้ารอบเปลี่ยนบ้าง
อยู่ปะ
มีฮะ ขยะล่าง ขยะล่าง
ไม่อยู่
เดี๋ยวมาเนี่ยเนี่ยตังค์มาเนี่ย
สวิงสวิง
เดี๋ยวตังค์ของอะไรวะ
แต่แค่นั้นยากสุดแล้วยากสุดแล้ว
จะบอกดีกว่ามั้งก็ถึง ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่บ่มาหรอก เรียบร้อย ยกลงวางลงวางลงไม่ได้
เวลาเอาปลาเอาหัวเข้าต้องหย่อนเบ็ด ไม่มันต้องหย่อนเบ็ดด้วย
มันน้อยมันน้อย
เวลาปลาเข้าต้องหย่อนเบ็ด
ก้นมันน้อยปลามันหัวนี้
มาเจ้าของต้อง
ต้องหย่อนเบ็ด
ต้องเบ็ดเพราะหัวมันเข้าแล้วหย่อนเบ็ดเลย เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้า
หูอยู่หูอยู่
แดงเอาไปเลยสิแดงเอาไปเลยเดี๋ยวย้อนย้อนเดี๋ยวยังเอ้าย้อนไม่ได้
มันมีบ่น้อยมันบอกเขาว่ามันน้อย
เอาหัวออกเขาก่อน
เอานี่ไปก่อน
ปล่อยมาดิปล่อย
ปล่อยปล่อยเลยปล่อย
เอานี่เอานี่เอานี่
ได้แล้ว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  นี่ฝีมือบุญส่งครับผม โอเค
ครับ ครับผมฟิชชิ่งครับ ผลงานครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับ เนี่ย ครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็มีครับ แล้วก็มี ปลาดุกครับปลาดุก ตัวใหญ่มาก เอาอย่างนี้เลยเหรอ ปลาดุกยังไม่ตายหรอปลาดุกครับ ปลาดุกนี่ขอฝากกับชิมนะครับ นานๆจะมาที่ครับ ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ